สวัสดีครับนวิทย์ครับสวัสดีครับโอ้กระแสต้องบอกว่าดังมากเลยนวิทย์กับพี่เมธี
ดีครับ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  <laughs> ครับครับครับ ครับ
สรุปมันเป็นมายังไงครับหรือว่าเงื่อนไขการชกแน่นอนหรือยังไงครับ
ก็ก็ ความเป็นมาก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบแล้วว่าผมนะไปเห็นลุงศักดิ์ในทีวีว่าเขาเป็นนักมวยเก่าแล้วไปเที่ยวทำร้ายร่างกายคนนั้นคนนี้แล้วก็ผมเกิดความไม่พอใจว่าทำไมนักมวยได้ไปทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้
อืม
ผมเลยโมโหแล้วก็โพสต์ตอนนั้นเลยว่าให้มาชกกับผมถ้าเป็นนักมวยนะ
อืม
แต่ว่าเมื่อตอนหลังผมมาทราบว่าลุงศักดิ์ไม่ใช่เป็นนักมวยผมก็ได้ยกยกเลิกและขอโทษลุงศักดิ์ไปแล้วนะครับ
อืม อืม อืม
หลังจากนั้นก็น้องเมธีก็ก็ได้มาท้าผมซึ่งน้องเมธีเขาก็เป็นดาราหนังนะเป็นดาราภาพยนตร์ที่ที่
ครับ ครับ
อาโด่งดังนะครับแล้วก็มาท้าผมในฐานะที่เป็นนักมวยแล้วก็ผมก็อายุมากกว่าสิบปีแล้วก็
อืม
น้ำหนักก็น้อยกว่าเป็นยี่สิบกิโลกรัมอ่ะ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าน้องเมธีเขาไม่ทำน้ำหนักลงมา อ่าเราก็คงจะชกกันไม่ได้เพราะว่า
อืม
มันเล็กด้วยแก่ด้วย
อืม
ไม่รู้ใครจะมาถือข้างผมและเมธีก็เป็นมวยนะไม่ใช่เป็นไม่ใช่ว่าเป็นคนธรรมดาเขาเป็นนักมวยด้วยเมธีนี่
อืม อืม อืม
เป็นนักมวยที่เก่งมวยสากลมากผมเรียนรู้มาแล้วนะครับแล้วก็เราจะชกกันแบบสากลนะ ไม่ใช่ชกกันแบบมวยไทยนะครับชกกันแบบสากลนะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมนี่นะเสียเปรียบทุกอย่างเลยนะครับ
อืม
แต่ในวันพรุ่งนี้น้องโบ๊ทแล้วก็อามิดนะครับนัดให้ผมแล้วก็น้องเมธี ไปกันที่เวทีมวยรังสิตในเวลาห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกานะครับเพื่อที่จะไปดูน้ำหนักนะครับแล้วก็ผมบอกว่า
ครับ
ทางหมายถึงว่า คนที่เขาถือข้างผมนะเขากำหนดมาเลยว่าถ้าน้ำหนักที่เจ็ดสิบสี่เราพร้อมจะสู้แล้วก็เดิมพันให้เลยนะครับ
ครับ อืม
แต่ถ้าเกินจากนี้ก็ไม่มีคนถือข้างผมอ่ะถ้าเกินอย่างนี้นะมันก็ชกไม่ได้ถ้ามีคนไม่มีคนถือนะเพราะว่าตัวผมไม่มีเงินที่จะไปเดิมพันหรอกนะครับมีเงินเฉพาะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะคู่นี้นะครับที่จะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ
อืม
ก็พิสูจน์กันในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาห้าโมงเย็นนะครับ
ก็คือถ้าพี่พี่เมธีน้ำหนักเจ็ดสิบสี่นี่ทาง
น้องเมธี เจ็ดสิบสี่ก็วางมัดจำได้เลยนะครับทั้งละห้าล้านแล้วก็วางมัดจำได้เลยครับ
อืม แต่ แต่ถ้าเกิดมากกว่านั้นก็คงคง
มากกว่านั้นก็ก็คงไม่มี
อืมก็คง
ไม่มีไม่ไม่มีคู่นี้เกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ก็อยู่ที่เมธีอย่างเดียวว่าจะทำน้ำหนักลงมาหรือเปล่านะครับในน้ำหนักเจ็ดสิบสี่กิโลกรัมเจ็ดสิบสี่ผมก็ผมเจ็ดสิบ หกสิบเก้า เจ็ดสิบเมธีเจ็ดสิบสี่เมธีชั่งเสร็จกินเข้าไปก็เป็นแปดสิบก็ได้เปรียบผมสิบกิโลเหมือนเดิมนะครับอันนี้คนวงการมวยก็เขารู้นะครับว่า
อืม ครับผม
มันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็พิสูจน์ได้เลยครับว่ามวยคู่นี้จะมีขึ้นขึ้นหรือไม่ในวงการมวย ถ้าเจ็ดสิบสี่เมื่อไรก็พร้อมจะวางมัดจำทันทีครับ
คือคือทางนวิทย์ก็คือพร้อมที่จะพันมือเลยถ้าเจ็ดสิบกิโล
พร้อมจะพันมือทันทีนะครับถ้าเจ็ดสิบสี่ครับ
ก็ต้องรอดูในวันพรุ่งนี้
เราดูกันพรุ่งนี้ครับครับ
ครับผมขอบคุณมากครับนวิทย์ครับผมครับ
ครับนะครับครับครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย